อย่าชนนะ
อย่าชนหยุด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 
สวัสดีค่ะ สวัสดี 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 วันนี้มีเพื่อนร่วมทริปเยอะเลย วันนี้นะคะ เราก็อยู่ที่
บ้านนาคาเฟ่
บ้านนา บ้านนา ไม่ใช่กาแฟ
เหมือนกูเลย
ไม่มีใครถูก บ้านนากาแฟนะคะ วันนี้เรามาเปิดทริปที่ราชบุรี เพราะว่าเรามางานแต่งเพื่อน เพื่อนแต่งงานแล้วอะแล้วเราอะ
เก็บไว้กัน
ที่นี่
นอนตื่นประมาณแปดโมง ตื่นมารอบหนึ่งแล้วก็ไอ้เหี้ย ทำความหาเรื่องจากกี่โมง
เซ็กซี่จังเลยค่ะ ทำอะไรกันขอโทษแล้วกันที่เพื่อนมือสั้นอะ
ไม่สู้แดดเลยตา
เอ่อ นั่นคือที่ถ่ายรูปนะคะ หรือว่าเราต้องเป็นเทเลทับปี้ happy กับแสงแดด ไปค่ะ โพสต์ อืมปาปารัสซี่ปะ นี่คู่หนึ่งนะคะ อีกคู่หนึ่งอยู่นู่นนะคะ ทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่ อลังมาก อ่ะกูถ่ายข้างบนแต่ก็คือไม่เห็นอะไรเลย
นักดนตรีก็ตกใจไปด้วยนะ
พูดได้เลยว่าถ้าแพลตลงไปนี่เด่นยิ่งกว่านักดนตรีอีกนะฮะผมพูดเลยนะ
นี่ตัวใหญ่มากเลยปลานะหมายถึงปลา
ที่รักชอบที่นี่ไหมคะชอบมากเลยค่ะเพื่อคุณนะซิโยริต้าผมเลือกร้านนี้เพื่อคุณ
ทุกคนมันสวย เฮ้ย ไม่ได้เล่นเกมเด้อ ระหว่าง รออาหารมาให้ครบ
ไปไม่ถึงอ๋อนี่
มาเรียงตาม เออมาเรียงตามเวลาไง
หิวโหย อร่อยไหม
มันเป็นสารพระภูมิแล้ว
คนที่กินแล้วอร่อยที่สุด
อร่อยมากค่ะ ดูหุ่นด้วย
ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่โรงแรมนะเวลานะคะ ใช่ปะเออใช่
ใช่ใช่
เอองานแต่งเพื่อนเพื่อนแต่งคนแรกของกลุ่ม คนอื่นก็คือไม่มีคิวต่อละ
อะไรอีกขออยู่ด้วย เดี๋ยวต่อต่ออีกเร็วๆนี้
ไอ้ยา
หมายถึงพวกเรา ดูอีปักอีเอียน
เจ้าสาวของเรานะคะ อยู่ในธีมชมพู ชมพูยันแมส ยุคโควิด แต่งงานยุคโควิด คุมธีมถึงแมส
แน่นอน
เออเฮ้ยพอมันออกแสงมันก็สวยอะสวย
อยู่ในห้องก็คือแบบเหลืองไม่
สาวหูตึงว่ะ ทำไม
โอ้ยยังไม่ได้ยินเลย
โอ้ยเอาเครื่องขยายไหม
อ่ะภาษาที่สองภาษาที่สอง
ภาษาที่สองภาษาที่สอง
ภาษาที่สองก็ love
เข้าไปใกล้เลยครับ ไม่มองไม่ต้องมองกล้องเลยนะ คุกเข่าให้เลยครับ
คุกเข่าหน่อยครับ สบตาไปที่เจ้าสาวครับยิ้มหวานๆไว้ครับสบตาที่เจ้าสาวครับ
บรรดาเพื่อนเจ้าสาวนะคะ หลังจากเสร็จพิธี
รูปรูปถ่ายถ่ายรับปริญญา
ปัญหาตะเกียบจะหมดไป ใช่ไหม น็อตก็ทำเนี่ย เออ มันจะไม่หนีเราอีกต่อไป จิ้มไหม นี่ไง เออ เอามึงกิน
มื้อไหนไหมคะ หรือว่าพี่การทานยามื้อไหน
ตอนนี้นะคะ จากเพื่อนเจ้าสาวหวานๆเมื่อเช้า ตอนนี้ทุกคนก็คือ เปลี่ยนร่างเรียบร้อยแล้ว พร้อมไปต่อ ถึงตาจะง่วงมากไม่ไหวแล้ว ตาดูดิตาตากูดำมากเลยอ่ะ สวยมากเลย คือบรรยากาศมันดูดีมากอะในกล้องอะแต่จริงๆ คือมันร้อนเวอร์ คลิปตัวแตกอยู่นะ กินกันยุบยับยุบยับ
แต่ว่าไม่หวานจริงถ้าเกิดกินของหวานแล้วยังหวาน
รันทดปะ
ก็คือหวานทุกสาขาเลย
ไม่ได้ซ่อม โหดิ รันทดก่อนรันทดก่อน
กำลังจะเข้าบาร์
อ้าวตาจะบอดแล้ว สร้างแมงวัน
เหมือนเช็คอินบาหลีได้อยู่นะ
ยมแล้วหนึ่ง อ๋อเออใช่ ยังตื่นอยู่
ล่มๆนะ เจ้าเป็ดมันเหมือนจะจม
เรือเป็ดสามคน
เฮ้ยเดี๋ยวล่วง อย่าชนนะ
อย่าชนหยุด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 
ไม่เราปั่นหนีอย่าชนอย่าชน เฮ้ยดูคลิปต้องมีถ้าเรากินอยู่แน่เลย
<laughs> หลังจากการกินอย่าง เอ้ยเดินทางอย่างหิวโหย เหนื่อยจากการปั่นเรือเป็ดนะคะ
เผลอแอบหลับแอบหลับตอนขับรถ
<laughs> เราชิบหายแล้วเรา
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่คือมาคือวิญญาณนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
กูอยากไปทำคอนเทนต์กับมึงบ้างกูอยากทำคอนเทนต์แต่งหน้า
เอาดีให้มึงแต่งหน้าเปลี่ยนโฉมให้กูเงี้ย
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะ
เออไปดิ
แบบ
จริงๆอ่ะคอนเทนต์วันนั้นน่ะเสียดายคริสต์มาส
เขาบอก
สนุกมากเลยนะเว้ย
เขาบอกว่าจะใช้
เขาสนุกมากเนี่ยมันเลยไม่มี
ยี่ห้อยี่ห้ออะไรก็ปิดไว้บอกว่าถ้าสปอนเซอร์ไม่เข้าไม่โชว์
เออ
คนเราเท่าไหร่คนเรา
คนเราเท่าไหร่
มึงไม่ไม่ถ่ายเลย มันหมดเร็วมาก ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก
อันนี้จะไม่หมดเร็วนะ
อันเนี้ย
ใหญ่
มันห้าตัวพอดีเลย
ใหญ่มาก เนื้อแน่นแบบแน่นแล้วผมกูก็ปวดจากตัวมาได้ เห็นเห็น
อร่อยไหม
อร่อยป่ะ
ไม่ร้อนเลยเหรอ กินได้
เหมือนมึงกินนมบราวนี่มั้ง
อืม เหมือนแบบตรงนั้นมันมีอะไรสักอย่างที่ไม่ใช่แค่น้ำน้ำแข็งอะ
อร่อย อยากกินอีกจาน
เออ อร่อยจริง
แต่ยี่สิบนาทีเลย
กลับแล้ว
บาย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 